วันนี้เบลจะออกเดินทางไกลเพื่อไปค้นหาความดีที่จับต้องได้ไปด้วยกันนะคะ
การคิดดีก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่การจะลงมือทำความดีด้วยก็อาจจะเป็นเรื่องยากค่ะ โดยเฉพาะการทำความดีเพื่อส่วนรวม เพราะอาจจะมีปัญหามากมายให้เราต้องแก้ไข วันนี้เบลเดินทางมาถึงจังหวัดเชียงราย เพื่อมาดูการทำความดีที่ต้องใช้ความพยายามจนเป็นผลสำเร็จ จะมีอะไรที่น่าสนใจ ให้เราได้นำกลับไปใช้พัฒนาแนวคิดของพวกเราได้บ้างค่ะ
ทุกวันนี้มันผู้สูงอายุในชุมชนเพิ่มมากขึ้น อย่างที่บอกว่าสูงอายุอยู่ลำพังอยู่คนเดียว เราทำยังไงก็ได้ให้เขาได้มีที่ปรึกษา ให้เขามารวมกลุ่มกัน ให้ผู้สูงอายุในหมู่บ้านเราเนี่ยได้มีสถานที่ได้มาพบปะพูดคุยกัน ก็มาคุยกับผู้นำคุยกับผู้ใหญ่บ้าน คุยกับคณะกรรมการวัดกรรมการหมู่บ้านว่าเราทำยังไงให้ให้ผู้สูงอายุบ้านเราเนี่ย ได้มีสถานที่รวมตัวกัน มาทำกิจกรรมร่วมกันอย่างน้อยมากินข้าวด้วยกัน ฝึกอาชีพ ฝึกงานฝีมือ วัฒนธรรมประเพณีร่วมกัน ที่นี่เราดูแลตั้งแต่เกิดนะยันตาย เด็กเล็กเราก็ช่วยกันดูแลเรื่องนมบ้าง เรื่องของทุนเลี้ยงดูบ้าง สิบสอง ปีขึ้นไปจนถึง ยี่สิบห้า เราก็มีมาเป็นสภาเด็กที่นี่ด้วย และอีกช่วงวัยหนึ่งก็จะเป็นวัยพ่อบ้านแม่บ้าน อันนี้กลุ่มนี้เราก็เอามาพัฒนาฝีมือเรื่องของการทำอาชีพนะ กลุ่มที่สามจะเป็นคนพิการที่เราต้องได้การดูแล แล้วก็ขึ้นมาเป็นวัยผู้สูงอายุที่เราต้องวางแผนให้เขาใหม่ว่าเราจะอยู่นิ่งดูดายไม่ได้แล้ว เราคิดว่าเกษียณแล้วไม่ต้องไปไหนละ เกษียณแล้วอยู่บ้าน ผู้สูงอายุจะต้องเป็นพลังของสังคมต่อไป เราก็เลยเกิดการรวมตัวกัน รวมกลุ่มกันว่าทำยังไงก็ได้ให้สูงวัย เป็นพลัง มิติที่หนึ่งในมิติสุขภาพ ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจ เราบอกว่าผู้สูงอายุ ถ้าอยากอยู่ลูกหลานไปนานๆ เราต้องรักษากายให้ดีนะเราจะมาในส่วนของกายบริหารก่อน มาเข้าสู่รำวงย้อนยุค เพื่อให้ผู้สูงอายุได้ร้องรำทำเพลงไปด้วยนะเพื่อความสนุกสนานไม่เครียด เมื่อเรามีการออกกำลังกายแล้วเนี่ยท่าต่างๆมันก็ตามมา เมื่อเขาผลิตเป็นเป็นกะลามะพร้าวหนึ่งลูกเนี่ยเจาะรูหัวท้าย แล้วก็ใส่เชือกเข้าไป แล้วก็ดึงออกกำลังกาย เพื่อเข้าสู่สุขภาพใจ แล้วก็เน้นในส่วนของการทำสมาธิ สวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็ปฏิบัติธรรม ในส่วนมิติที่สองของเราที่เนี่ยจะเน้นเรื่องของการส่งเสริมอาชีพการพัฒนาอาชีพให้ผู้สูงอายุได้ถ่ายทอดภูมิปัญญาก่อนอันดับแรกนะเรื่องของสุขภาพอย่างที่บอกว่าบางคนก็จะผลิตเครื่องออกกำลังกายเองอะไรเองมาเป็นสินค้าได้นะบางคนก็มีสูตรยาดั้งเดิม แล้วก็มาทำเป็นแคปซูลขายได้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเอามาส่งเสริมแล้วก็เช่นอย่างเช่นหมอนสมุนไพรอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นสินค้าทั้งหมดเลยนะแล้วอันไหนที่ที่ทำแล้วเนี่ยสามารถขายได้นะครับเราก็จะมารวมกลุ่มกันตอนนี้เรายกระดับจากโอท็อปนะตอนนี้ยกไปสาวิสาหกิจแล้วเป็นวิสาหกิจชุมชนของเราเลยประกาศถูกต้องทำทำเหมือนเป็นธุรกิจให้ผู้สูงอายุเลยในมิติของอาชีพ มิติที่สามก็จะเป็นในส่วนของเรื่องศาสนา ประเพณีวัฒนธรรม อันนี้สำคัญมันเป็นรากเหง้าของพุทธศาสนานะเราศาสนาเราสอนให้คนเป็นคนดีนะนะเราอยู่ในศีลห้าแล้วก็ในส่วนของประเพณีต่างๆอันนี้ก็คือภูมิปัญญาที่ผู้สูงอายุถ่ายทอดเป็นอยู่แล้วแล้วก็เอามาถ่ายทอดภูมิปัญญาต่อไปให้ลูกหลานมันก็จะได้คงอยู่กับ พุทธศาสนาคงอยู่กับวัฒนธรรมล้านนาของเราต่อไปได้ ในส่วนของมิติที่สี่ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอาตมาก็จะเน้นเรื่องหน้าบ้านน่ามองหลังบ้านน่าดูในบ้านน่าอยู่ อย่างน้อยเนี่ยความสำคัญแรกก็คือเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเนี่ยหน้าบ้านน่ามองหน้าบ้านเราเนี่ย ทำยังไงก็ได้ให้คนผ่านแล้วต้องต้องเหลียวหน้าดูต้องต้องหันหลังมาดูอ๋อบ้านนี้ มีตะไคร้นะหน้าบ้านนะปลูกผักนะมีดอกไม้สวยงามอันนี้สิ่งหนึ่งที่อยากให้ผู้สูงอายุได้มิติเนี่ยคือดูแลตัวเองได้ได้อย่างดีเยี่ยมแล้วสิ่งหนึ่งที่ที่มันมีอย่างเช่น วัสดุเหลือใช้อย่างเช่นกล่องนมก็ดีนะขวดน้ำพลาสติกก็ดีหรือแม้กระทั่งลอตเตอรี่นะลูกหลานซื้อมาแล้วทิ้งไว้เราบอกอย่าไปทิ้งเราเอามาทำดอกไม้จันทร์ได้นะที่เนี่ยดอกหนึ่งบาทได้รายได้ราคาหมดนะครับเพียงแต่ว่าเราเอามาทำให้มันสวยและอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ให้ผู้สูงอายุเรา สอนลูกหลานไปในตัว ในส่วนมิติที่ห้าก็เรื่องของสูงวัยรู้ทันสื่อเทคโนโลยีนวัตกรรมอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เป็นสิ่งใหม่ๆที่ผู้สูงอายุต้องต้องรู้เดี๋ยวมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้โทรศัพท์เพราะว่าการใช้โทรศัพท์เนี่ยทำให้เรามีที่พึ่งอีกอันหนึ่งบางครั้งไม่สบายหนึ่งหกหกเก้าโรงพยาบาลมารับเรามีกลุ่มไลน์ของโรงเรียนผู้สูงอายุเรามีกลุ่มไลน์ชุมชนเราอยู่ในกลุ่มไลน์ท้องถิ่นเนี่ยถ้าเราไม่สบายหรือเราเจอปัญหามีภัยมาเกิดตัว แจ้งในกลุ่มไลน์ได้นะตอนนี้มีแอปพลิเคชันถึงตำรวจนะถึงอะไรหลายอย่างอันนี้ก็เลยว่ามิตินี้ต้องมีสำหรับผู้สูงอายุ มิติที่หกนี่เป็นมิติรวมใจนะทุกมิติเนี่ยมีกิจกรรมอยู่ในตัวของมันเราก็มามองว่าแล้วเมื่อเขามีอาชีพเขามีกลุ่มที่ที่มั่นคงแล้วทำยังไงที่จะให้เขาได้รับสวัสดิการจากเราเราก็เลยตั้งเป็นมิติของสวัสดิการการช่วยเหลือผู้สูงอายุยากจนผู้สูงอายุ ที่เจอปัญหาในในในสังคมบ้านพังเราก็สามารถไปซ่อมบ้านได้แต่เราก็เลยเกิดว่าเราจะใช้สวัสดิการง่ายๆที่เรามีเนี่ยป่วยเอานมไปเยี่ยม นะไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลหรือตายก็ไปวางพวงหรีดมอบโลงศพมอบอะไรมีมีกลุ่มหลายๆเหล่านี้เข้าไปเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ที่ทำให้คนทุกคนได้รู้ถึงสวัสดิการทุกต้องเรียนผู้สูงอายุต้องเรียนรู้สวัสดิการด้วยนะเวลาไป หาหมอเนี่ยเรามีสวัสดิการอะไรเวลาจะไปหน่วยงานราชการเรามีสวัสดิการอะไรก็เรียนรู้ในมิตินี้ คุณธรรมเนี่ยทำให้เราเป็นคนดีเขาเรียกว่าทำดีย่อมได้ดีเขาต้องพูดแบบนี้ให้เราเสมอว่าให้เราทุกคนเนี่ยถ้าเราตั้งใจทำอะไรแล้วเนี่ยทำให้มันสำเร็จนะเมื่อเราทำแล้ว นะสิ่งที่เราทำ ออกมาเราทำให้คนในชุมชนทำให้คนทุกช่วงวัยทำให้คนทุกคนเนี่ยมีความสุขก็ถือว่าเราได้ทำดีพระพุทธเจ้าสอนให้เรา ช่วยเหลือสังคมยิ่งเรายิ่งให้เขานะความสุขมันยิ่งเกิดกับเราเพราะครูใช้ว่าผู้ให้ย่อมเป็นผู้รับเสมอ เนี่ยก็เลยตั้งปณิธานตัวเองว่ายิ่งให้ยิ่งได้ถ้าเรายิ่งให้เขานะความสุขมันเกิดที่เรา
คำว่าสังคมหรือชุมชน มันคือความหลากหลายของผู้คนที่มีความแตกต่างกันค่ะ การที่สังคมหรือชุมชนใดจะมีความสุขที่ยั่งยืนได้เนี่ย จะต้องมองเห็นว่าทุกคนในชุมชนสำคัญ เช่นเดียวกับโครงการผู้สูงอายุวัดหัวฝายจังหวัดเชียงราย ที่จะพาทุกคนก้าวไปพร้อมๆกัน ดังคำขวัญที่ว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ทำให้ชุมชนที่นี่เข้มแข็ง ลดปัญหาต่างๆ จนเกิดเป็นชุมชนแห่งความสุขที่สัมผัสได้จริงค่ะ